เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผม อยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้แล้วก็อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูศักยภาพของอุปกรณ์ช่วยจับแมลงกันนะครับ ไป มาดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องซื้ออุปกรณ์จับแมลงก่อนนะครับ นี่นะ ซึ่งมันใช้ 8 USDT นะครับผมก็เลยมันมีทางซื้อเนี่ยสองทางนะ คือเพื่อนๆเนี่ยเอาลูมิมาขายเป็น USDT นะ กับอีกแบบหนึ่งคือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้ K ครับเนี่ย เข้าเว็บ Megaland นะครับผมแล้วก็ swap เอานะครับผมเนี่ยมันจะมีปุ่ม swap ตรงนี้นะ ปกติมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมกดเข้าหน้าปกติดีกว่า เนี่ยปกติมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เลือก อันนี้เลย swap นะครับผมแปะเข้าไป แล้วก็ เลือกเอาว่าจะเอากี่ USD นะครับผมสมมุติผมว่า 8 USD ข้างบนจะคำนวณมาเอง แต่ว่าตอนนี้ผมอยากแลกจาก K ครับมากกว่านะครับ อันนี้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้ก็ยังไงก็ได้หมดเลยนะครับ ผมต้องการขายลูมิเป็น USDT ครับผม ใช้ 125 ลูมิก็เยอะอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับผม ไป เราต้องการ 8 USDT ตึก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  จัดไปขายโลด confirm ครับผม ไปเราก็รอสักครู่หนึ่งให้มันระบบดำเนินการไปนะครับ ผมตัดไปตอนมาเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผม โอเคเท่านี้เราก็จะมี USDT พอมา ซื้อกล่องแมลงแล้วนะครับผมมาเป็นสีเรียบร้อยแล้ว ก็มีทั้งหมดเลยนะครับผมก็มีทั้ง กล่องอันนี้เพิ่มจำนวนการจับแมลงนะครับผม ก็คือจะได้ไป2เท่านะครับผม อันนี้ก็คือ limit ปกติเนี่ยมันอยู่ที่60ใช่ไหมครับอันนี้ limit จะเป็น120แต่ว่าอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวนะ ส่วนอันนี้เป็น เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้ตั๊กแตนสีทองนะครับผมจาก 2% เป็น 5% นะ แล้วก็อันนี้ เพิ่มโอกาสจับสำเร็จ ที่ 50% ถึง 80% อันนี้ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมถ้าเกิดเร่งจับเนี่ยผมว่า ซื้อ2อันนี้ไปก็ได้นะครับผมอันนี้เพราะว่าอันนี้เพิ่มโอกาสเจอแมลงนะครับผมเป็น 30% เลยนะ ก็ถือว่าเยอะมากนะอันนี้ผมว่า combo เนี่ยคุ้มนะครับผม อันนี้ใช้แค่1 USDT ไหมเป็น2อ๋อ2 2 2อันนี้ใช้2 2อันเป็น4 แต่ว่าผมจะใช้อันนี้ครับ8 USDT เป็นเซต combo ไปเลย เราต้องการใช้ของแบบ combo set ครับผม ก็จับไปเลยสิครับผม มา ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ของเนี่ยแนะนำว่าพยายาม <laughs> กักหินมาเยอะก่อนนะครับผม อย่าไป หวงของมากนะ หินมันต้องใช้นะครับผมเนี่ยรอให้มันครบ30ก่อนแล้วค่อยแลกซื้อของนะครับผม ผมซื้อแล้วก็ ไปลุยกันเลยครับผม จับตั๊กแตนกัน ดูศักยภาพของความแตกต่าง สำหรับสายฟรีเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่า กว่าจะได้แต่ละตัวทีที่มันหายากเกิน ไหนแมนบัฟไปยังหวะ น่าจะเข้าแมปน่าจะรู้นะครับผม เข้าไปกันเลย ลองดูกัน ศักยภาพมันต้องฟ้องแล้วครับจังหวะนี้ มันจะทรยศเราไม่ได้ ไปครับผม ตั๊กแตนยงโย ออกมาสิจ้า เอ๊ะอ๋อเจอกล่อง อะไรเก็บกล่องครับ ตั๊กแตน 30% ยังไม่ออกมาอีกเหรอ ไม่จริง สงสัยไม่เจอจริงครับแบบนี้ ไม่จริงอ่ะ <laughs> ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย 30% เลยนะ โอ้ไม่มีจริงครับไม่เป็นไร เราไปดูแมปอื่นกันดีกว่าครับผม ได้ไปแล้วลองเดินไถคุ้ม เอ้ยระบบ Apple เดี๋ยวนะขอแวะพูดแป๊บนึงนะครับผม ไอ้ระบบ Apple ต้นไม้เนี่ยผม แบบงงๆกับผู้พัฒนานะครับว่าจะทำให้ความแปลกใหม่ขึ้นมานิดนึงอ่ะแต่ว่า Apple มันหายากขึ้นเยอะนะครับผมไม่ค่อยเข้าใจเขาเลยอ่ะ คืออาจจะเพิ่มแบบว่าให้เพื่อนๆ ไม่กักของกันแล้วมั้งครับผมให้ผมเดานะ อาจจะมีผู้เล่นบางคนแบบกัก Apple มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เขาคงกะจะให้เพื่อนๆบางคนแบบว่า ปล่อย Apple ออกมาบ้างแล้วเปล่าครับ ไปเราไปดูตั๊กแตนข้างในกันดีกว่าครับผม เจอไหมเอ่ย นี่มันต้องอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ No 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 <laughs> บัฟมีปัญหาไม่ได้ถามจริง อี มันยังไงสิ ทำไมไม่เห็นเจออะไรเลย หรือว่า map สอง map อาจจะยังไม่พอ ไปดูอีกสอง map กันนะครับผม นี่เราเดินมาสอง map กัน ศักยภาพมันของปลอมมันเนี่ย เดินยาวๆเดินยาวๆอย่าไปยอมครับผมมันต้องเจอ อยู่ไหนตั๊กแตนฉัน เดี๋ยวปัดจับทอดกินกันเลยไม่จับเจอแล้ว นายไม่ทิ้งเรานายไปไหนแล้วนายบังคอบนายชอจอบัง ฉากบังนาย มานายอย่าเดินหนีเราดิเดี๋ยวเราเหยียบกับดักนะนาย มา โอกาสเป็น 70% ข้างหลังแต่มองไม่เห็นอีก ทำไมมัน <laughs> จับยากจับเย็นอย่างนี้ครับเนี่ยมา 70 แน่นอน โดนก็ชาใช่ไหมเรียบร้อย โอเคครับผมถือว่า success กับด่านนี้ไปดูอีกด่านดีกว่าครับผมมันต้องมีดิ มันจะไม่มีได้ยังไง ใช่ไหมอ้าว เดินถ่ายตั้งนานไม่มีจริงเหรอ no ไม่เจออีกแล้วนะเจอตัวเดียวเองไงเพิ่งจับได้ตัวเดียวเองนะ ตัวเดียวจริงๆนะจริงๆใช่ไหมนายไหนอยู่ไหน อ๋อโอเคแปลว่า อ๋อคือกล่องเนี่ยมันจะเพิ่มจำนวนการเก็บแล้วก็ เวลาเราจับ1ตัวจะเพิ่มเป็นคูณ2ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าเพื่อนๆจับได้60ตัวก็จะทวีคูณเป็น120ตัวพอดีนะครับผม เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะอันนี้ค่อนข้างชอบนะครับผมกล่องเนี่ย คือถ้าดีเนี่ย3 combo นี่ดีสุดนะครับผมไอ้กล่อง ฟีโรโมนแล้วก็ตะข่ายเนี่ยผมว่า เป็น setting ที่ดีมากเลยนะ เราจะได้แบบว่าจับแมลงได้เยอะนะครับผม ส่วนไอ้ ครอบตั๊กแตนทองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นนะ เพราะว่า คือเพิ่มมานิดๆหน่อยๆมันยังไงไม่ได้ช่วยให้โอกาส ออกง่ายขนาดนั้นนะแถม มีผู้เล่นคนอื่นเขาก็ล่ากันหมดเลยนะครับผมแตนสีทองแถมโอกาสออกแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จำกัดด้วยนะ เพราะทางผู้พัฒนาผมว่าเขาก็ระวังเรื่องนี้อยู่เยอะนะครับผม ว่ากลัวแบบว่าคนได้ตั๊กแตนทองไปเยอะๆแล้วมันจะ เอาไปขายว้าวมาแล้วจนเกลื่อนแบบลูมี่มันเกิดเอาเท่านี้แวะพูดที่หนึ่งจนลูมี่มันแบบว่ามันเริ่มล้นจนมันแบบว่า ราคามันตกไปกว่านี้ครับผม ไปเราจับตรงนี้กันดีกว่า 50 50หรอโอ้โห ได้ไหมเนี่ย อ่ะได้อยู่ครับผม ถือว่ายังดี เจ้ากระรอกโดนซะเถอะ ไป เดี๋ยวเราลองไปดูแมปบนกันบ้างดีกว่าครับผม แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั๊กแตนทองเลยนะ ใช่ไหมเนี่ยถือว่าได้ก็น้อยเกินไหมเดี๋ยวนะเราดูกันครับได้มา4ตัว อ๋อเพิ่งจับได้2ตัวนะ ก็เดี๋ยวลองไถฝั่งนี้ดูนะครับผมว่าจะได้ มาสักกี่ตัว ไป ออกเดินหน้าจับตั๊กแตน น่าจะเป็นผู้ล่าตั๊กแตนระดับหนึ่ง มาหากันดีกว่าครับผม อยู่ไหนเอ่ย คือมันเพิ่มมา 30% แต่ว่ายังไม่ถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยเท่าที่ดู เพราะว่าผมก็ไม่ได้เจอเกลื่อนกลาดเลยอะ นี่เท่าที่ดูมันก็ยังแบบมีจุดที่ไม่เจออีกเยอะนะครับ ไหนดูซิตั๊กแตนอยู่ไหม อยู่ไม่ว่า ไม่เจอเลยครับผม ไปดูอีกแมปกันดีกว่าครับผม ตึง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  ตึงตึงดึงดึงดึง ดึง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  ไม่เจอ เต็งไป เชื่อต้นไม้ทิ้งเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอามาซ่อน ฉากก็เลยจะปรับเนี่ยผู้พัฒนาครับวันไปบอกเลยนะ เอาเนี่ยแล้วผมก็มาเห็นต้นไม้ มันไปไหนแล้ว ไอตัวฮาเวเทเลอร์เอาหาย เนี่ยเอามองไม่เห็นอีกโอ้ยจริงเลยปล่อยไปก็ได้ครับผม วันนี้แกโชคดีไปนะ ฉากกันบ้างถ้าฉันไม่เห็นแก เราไปประสงค์หลักของเราตั๊กแตนกันก่อนครับผม ปลาเห็ดสนเห็ดพิษ มา มันต้องเจอตั๊กแตนสักตัวแล้วครับจังหวะนี้แน่นอน แน่นอนเลยแน่นอนแน่นอน ในตั๊กแตนอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันไปไหนหมดแล้ว อ้าว ไม่เจอจริงๆด้วย บับมีปัญหาแล้วผมก็เดินไถนะครับเพราะมันไม่เจอเลยอะ เก็บเห็ดก่อนก็ได้ปลอบใจ เห็ดปลอบใจเรา ลองไปดูแบบนู้นกันดีกว่าครับ มันต้องเจอสิ โอ้เจอแล้ว มันก็ไม่ได้เจอได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเนี่ย มาตั๊กแตน80อยู่แล้วเฟ้ยไม่ได้นี่ต้องคิดหนักนะ จริงดิ ไม่จริงบัฟโกหกเราปะเนี่ยเฮ้ย80เลยนะ เฮ้ยมีปัญหาปะเนี่ยถามจริง 80% ยังพลาดเลยเหรอ ช็อกครับ บอกได้คำเดียวว่าช็อก เอาใหม่ครับผมเดี๋ยวผมลองใหม่เดี๋ยวผมเข้าแมปมาดูใหม่กันนะครับผมใหม่ครับผมเราลองไปหาใหม่80ยังพลาด ไม่อยากจะเชื่อ ทีนี้เจอกล่องอีก ได้ครับได้เก็บก่อน มันเพิ่มเป็น80ยังมันก็เยอะมากนะครับผม ซึ่งจริงอะไรจริง เนี่ยพอตะกแตนเข้ามากล่องหาง่ายซะงั้น ทีตัวเราอยากเจอเราหายากยาก ผมก็เพิ่มฟีโรโมนไปเยอะนะครับผมมันไม่เจอจริงไงครับ ไปดูอีกด่านหนึ่งครับผม อยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้าแต่ตะแตน ตะแตนอยู่ไหน ไม่เจอ ไม่เจออะไรเลยครับผม เราไปดูข้างล่างอีกรอบหนึ่งครับผม เจอแล้วตั๊กแตนเอ้ยเดี๋ยวเห็ด ออกมาก่อนออกมาก่อนไหน ไม่ฉากมันชอบบังจังเลย มา80อีกรอบนะ <laughs> อย่าทำให้เราผิดหวังนะ โอเค เมื่อกี้อาจเกิดข้อผิดพลาดได้ครับผม ถือว่ายังโอเคครับผมไม่ทรยศเราเท่าไหร่ มา ลองเดินหาดูอีกรอบมีอีกไหม มีอีกไหมวะ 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 ไม่เจอ ไม่เจอจริงหรอ เอ๊ะสงสัยจะเจอจริงครับผม เจอน้อยกว่าที่คิดอีกนะผมก็เดินไถแล้วนะ ไม่เจอจริงครับผม โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลอง กลับไปแล้วก็เดี๋ยวโชว์ผลลัพธ์ของการใช้30หินเลยนะครับผมว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวตับดูตอนนั้นกันเลยนะครับผม โอเคครับผมมาหลังจากเก็บครบไปเรียบร้อยนะครับผมความจริงมันก็เกิน30หินเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นต่อเนื่องไม่ไหวนะครับผมมันติดปัญหานิดหน่อยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าครับผมจับตั๊กแตนไปทั้งหมดก็คือ76ตัวนะครับผมก็อันนี้ก็เกิน30หินนะ ก็คือใกล้ครบ120ตัวนะผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะครับผม แล้วก็ตั๊กแตนทองเนี่ยได้มาทั้งหมด3ตัวนะครับซึ่งเวลายังเหลือประมาณถ้าผมซื้อเมื่อวาน ก็เหลืออีก 5-6 วันเลยนะครับผมกว่าจะ ไอ option เสริมพลังมันจะหมดนะครับผมอยู่ไหนนะ นี่กว่า option เนี่ยมันจะหมดนะครับผม ถ้าเกิดผมจ่ายไป125ลูมิใช่ไหมครับวันนั้นนะไอตอนที่ซื้อมานะ ตอนนี้ผมได้คืนมาแล้วประมาณ20กว่าลูมินะเดี๋ยวเราไปขายดูนะครับผม ตั๊กแตนทองเนี่ยผมได้มาแค่3ตัวเองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็ เดี๋ยวรอดู ผลประกอบการกันดีกว่าครับว่ามันจะได้ขนาดไหน เพราะว่ามันเราหักค่าโดนขายไปเลยเดี๋ยวเราลองขายดูนะครับ ตั๊กแตนทองอยู่ไหนนะอันนี้ผมยังไม่ขายจริงนะครับผมจะแค่ดูราคาตอนขายนะครับ เนี่ยของมันเยอะก็ โอเค ได้ 28.5 เหรอครับผม อันนี้ถือว่าได้โอ้ได้ทุนคืนมาเยอะอยู่นะครับผม เราต้องบวกกับตั๊กแตนที่เราจะ ได้มาอีกนะครับผมว่าเราเอาเนี่ยเราลงฟาร์มอีกนะ โอเค นี่ผมว่าก็ใกล้เคียงกับทุนเดิมเยอะนะครับผม 28.5 แถมมีเวลาเหลือจับตั๊กแตนทองอีกตั้งหลายวันนะ ถ้าเกิดผมเอาไปลงฟาร์มแล้วได้ตั๊กแตนมาขายอีกน่าจะได้มาอีกเยอะนะครับผม สรุปแบบง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อ buff มาผมว่าเอาลูมิไป turn เป็นKUSDT เนี่ยอันนี้จะคุ้มสุดนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีกำลังทรัพย์พอนะ แต่ว่าถ้าเกิด7วันเนี่ยจะได้ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมมาสรุปให้วันที่7อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่า เท่าที่ผมดูตอนนี้ถ้าขยันเล่นหน่อยนะครับผมคือพยายามปั๊มตลอดเลยโดยไม่ต้องพึ่งหินแดงก็ได้นะครับผมไม่ต้องพึ่งหินเนี่ย ก็พอจะไหวอยู่นะครับผมว่าการที่จะเอาทุนคืน125เนี่ยลูมี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ โอเคป่ะสรุปผมโดยรวมว่าไอ้ buff ที่ให้มาเนี่ยผมว่าคือหลังจากรอบแรกที่ผมเล่นโชว์เพื่อนๆหลังๆผมก็ไปฟาร์มมันจนครบใช่ไหมครับผมว่ามันก็เจอบ่อยอยู่นะแรกๆอาจจะ ติดปัญหานิดหน่อยแต่ว่าหลังๆก็มาได้เยอะอยู่นะครับผมสำหรับ buff ไอ้เจอแมลงแล้วก็ตั๊กแตนทองเนี่ยนะครับผม โดยรวมผมว่าซื้อเนี่ยคุ้มถ้าเกิดซื้อเป็นแพ็คผมแนะนำนะครับเฉพาะตอนที่ตั๊กแตนทองยังไม่หมดนะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีกำลังทรัพย์ก็ซื้อเป็นแพ็คไปเลยคุ้มนะครับผมคุ้มมาก ไม่ต้องกลัวเสียดายตังค์เท่าไหร่นะครับผมโอกาสได้คืนมาค่อนข้างเยอะนะในตอนนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเวลาผ่านไปเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงผลตอบแทนแบบเต็มๆของ ฟาร์มฟรีให้นะครับว่าลง120ตัวจะเป็นยังไงนะ เผื่อเพื่อนๆคิดว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เยอะมากส่วนฟาร์ม VIP เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอก่อนนะครับผม เพราะว่ากว่าจะหาตั๊กแตนได้แต่ละรอบนี่มันใช้เวลาเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรื่องฟาร์ม VIP อาจจะต้องรอคลิปถัดๆไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอครบ7วันเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลประกอบการโดยรวมให้นะครับว่า ซื้อ buff มาแล้วได้ตั๊กแตนทองประมาณกี่ตัวแล้วก็ จับตั๊กแตนมาลงฟาร์มเนี่ยได้ประมาณงบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ไปสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม